ถูมืออยู่นะครับถูมืออยู่นะครับพี่น้อง ทั้งหนักนะครับพี่น้อง ทั้งหนักอยู่นะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ เพื่อนๆหน้าๆนะครับนักตกปลานะครับ มื้อนี้นะครับพ้อกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนนะครับ มาลงนะครับ เบ็ดหน้าดินนะครับครั้งแรกนะครับพี่น้อง นะครับ ครั้งแรกนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนแนวลองเบิง มันสิคือป่ะครับมันสิได้ตัวได้ตอนมาเมื่อนี่จังใดนะครับก่อนสิเบิ่งคลิปกับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมกดติดตามละกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ไปเบิ่งครับสิได้ประตูบ่มื้อนี่ มาคนเดียวพร้อมนะครับพี่น้องมื้อนี้ไปครับไปเบิ่ง มันกระตุกอยู่นะครับพี่น้องนะลองเบิ่งนะครับพี่น้อง เป็นปลาหรือเป็นปลาน้อยนะครับจึกจึกจึกอยู่นะครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะ มีบอนะครับ เป็นยังไงครับโอ้นี่นะครับนี่ครับถ้าว่าเป็นปลายังนะครับพี่น้อง ปลายังน้อนะครับพี่น้อง อ๋อมีแล้วครับ ครับโอ้ เป็นปลากาพี่น้อง <laughs> เป็นปลากาพี่น้องปลากากินข้าวโพดนะครับ <laughs> ตัวแรก อ่ะตัวแรกแหกมันนะครับ ปากกานะครับพี่น้องเอ้ย ตัวแรกเป็นปลากา ปลากามันกินใส่เดือนมั้งแม่นหรือ มันก็งงอยู่ <laughs> นะครับพี่น้องน่าจะเป็นปลาน้อยแล้วครับพี่น้องลองเบิ่ง น้อยจำเลยเดี๋ยวก็รู้นะครับ อาจสิน้อยจริงหรือสิบ่มีเลยนะครับพี่น้อง ฮ่าฮ่า บ่มีมีอยู่ครับแต่ว่าปลาน้อยอีหลีครับพี่น้อง เออ ปลาน้อยอีหลี ปลาขาวนะครับปลาขาวน้อยพี่น้อง ปลาขาวน้อยนะครับ สายย้อนนะ อืม ครับ สูมืออยู่นะครับสูมืออยู่นะครับพี่น้อง ยังหนักอยู่นะครับพี่น้อง ยังหนักอยู่นะครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เป็นตัวมีบ่น้อเนาะ อ้าวมีอยู่ครับพี่น้องปลายังไปเบิ่งกัน โอ้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง นะครับ ปลายังล่ะคือปลาตะเพียนปลายังนะครับตัวแรก ไปไปทำงานเอาเลย ติดเหรอครับพี่น้องหลังนี่ก็ได้แต่ว่าหันปลาตัวสิบ่ใหญ่ มา มาลุ้นนะครับพี่น้อง ดึงจะโดนแล้วนะครับนี่ สูงมือบ่ ออกสู้อยู่ครับพี่น้อง สู้อยู่ครับพี่น้อง สู้อยู่ปลาขาวยังว่าขาวขาว <laughs> ลูกมันครับพี่น้องลูกมัน อ้าว ติดสามนะครับพี่น้อง <laughs> ปลาขาวหน่อย ติดสาม <laughs> ติดสามตัว โอ้นะครับ ไป ขึ้นเลยนะครับพี่น้องมันพัน ปลาน้อยแท้ๆแล้วครับ มาแล้วครับขาวเพชรแว่นเป็นแว่นนะครับ โอ้ยนะครับพี่น้อง ลูกมันไปเอ่ยพ่อแม่ไปใส่เบิด นะครับพี่น้อง สามตัวนะครับ สมชื่อว่าเป็นเบ็ดพ่วงอีดีนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้นะครับ เข้าปากปัดทั้งสามตัวนะครับพี่น้อง อะไรวะ นะครับพี่น้องผมว่าน่าจะติดแล้วล่ะครับพี่น้องนะติดแล้วอีดีนะครับพี่น้อง เห็นปะ เห็นปะ บ่ครับพี่น้อง แล้วครับ ปลาสราเพรียน นะครับ ครับ ไซส์สวยนะครับ ไซส์สวยนะครับตอน ไซส์กำลังสวยเลยนะครับตอนนี้ เออ มันครับพี่น้อง นี่นะครับ แต่ว่าหันสิปลายัง อืมเอานะครับพี่น้อง อืมอืม ปลาขาว ครับปลาขาว โอ้โหนะครับ นะครับนี่นะครับ มีตัวนะครับพี่น้อง มีตัวนะครับปลาอะไรครับมาลุ้นโอ้ปลาขาว อืม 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 โอ้ปลาขาวนะครับพี่น้อง เออ เข้าปากนะครับ นะครับ <laughs> ผมหยอดนะครับมาไม้ไม้กับฝนตกไหลนะครับพี่น้อง ครับฝนตกลิ้นนะครับบ่อทาบ่อทานะครับพี่น้องบ่อหมันนะครับมือนี้ นะครับ ได้ซ้ำนี่แหละครับพ่อได้ไปมกไปยังนี่แหละครับปลากระได